สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Ninja สี่ร้อย นะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวรอบคันให้ดูนะครับว่ามีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราก็มีชิวหน้าแต่งนะครับ มีเป็นกระจกแต่งนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าแต่งเต็มลำเลยนะครับ มีก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับ คันนี้สวยมากเลยนะครับสภาพ มี บังโคลนหน้านะครับหุ้มคาร์บอนมานะครับ มีกันล้มนะครับ มีครอบเครื่องคาร์บอนนะครับมีเกียร์แต่งนะครับแล้วก็ได้ท่อ เอ อาร์ มานะครับเสียงลั่นๆเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ รอบติดมือนะครับลอง ประมาณนี้นะครับ มีครอบเบาะคาร์บอนนะครับ มีเป็นท้ายพับนะครับ เรียกได้ว่าแต่งเต็มลำเลยนะครับคันนี้ พาดูรอบๆคันนะครับ ราคาคันนี้นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสภาพแต่งเต็มลำแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ แปดพันสองร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์น้อยมากนะครับรับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ รถคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเป็นบริษัทกรุงศรีนะครับ ราคาดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับรายละเอียดการดาวการผ่อนนะครับสามารถติดตามดูในเพจร้าน หนึ่งหกแปด bike ได้เลยนะครับ ทางร้านของเรานะครับรับซื้อขายเทิร์นบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ รหัสติดต่อรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส ศูนย์สอง นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ